ชื่ออัชราสโมมันจ้ะ เป็นคนไทย อยู่ที่นี่นานแล้ว แล้วก็มีร้านดอกไม้
ไก่งามเพราะคน คนงามเพราะแต่ง สุภาษิตไทยยังใช้ได้อยู่เสมอค่ะ สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตเมียฝรั่งสวีเดน มาพบกันกับแมวอีกแล้วนะคะ เป็นวัยตกกระต้องใช้กันแดดเยอะๆค่ะ โปะเข้าไป เอาโปะเข้าไป แล้วก็ตบตบตบให้ทั่วหน้าค่ะ แต้มด้วยรองพื้นอีเล็กน้อย เพื่อลบรอยกระ เกลี่ยให้เรียบด้วยฟองน้ำของมาดามเพมค่ะ ตามด้วยไฮไลท์ที่แก้มและก็กรามค่ะ ปัดไปปัดไป เดี๋ยวความสวยมาเองค่ะ ตามด้วยแป้งฝุ่นแป้งทับใหญ่ไม่อย่างดีของคับเวอร์มาร์คค่ะ โฆษณาให้ฟรีเลยนะคะ ใช้ดีกันเหงื่อกันน้ำได้อย่างดีเลยค่ะสำหรับแป้งของคับเวอร์มาร์คค่ะ แต่งคิ้วเล็กน้อยนะคะ เสริมดังให้ตัวเองค่ะ ยังไม่ได้พึ่งมีดหม้อนะคะ เติมความอ้อรอกับสีข้อปะเล็กน้อยค่ะ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน ข้อปะต้องสีแดงค่ะ สวยได้ด้วยมือเรานะคะ เพราะว่าหม้อยังไม่ได้เล่าให้ทีค่ะ ข้อปลาเสร็จแล้วทาทับด้วยสีแดงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สวยสวยค่ะ มีของแถมมาแจนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ เอาทิชชู่มาปิดแล้วก็เอาแป้งฝุ่นตบๆนะคะ ทำให้ลิปติดทนนานค่ะ สวยได้ทั้งวันค่ะ ไปสวยแล้วพร้อมไปเที่ยวตลาดนัดค่ะ ตลาดนัดที่เมืองอาวิกาจะอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟนะคะ จะมีในวันพุธและวันเสาร์ค่ะ จะพบกับบรรยากาศบ้านๆของตลาดนัดบ้านนอกค่ะ นี่จะพาไปพบกับอาชีพแม่ค้าของคนไทยค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ ว่าเขาพูดว่าอย่างไรเกี่ยวกับอาชีพในสวีเดนค่ะ ขอทราบชื่อนะคะ
อ่า ชื่ออัชราสโมมันจ้ะ เป็นคนไทย อยู่ที่นี่นานแล้ว แล้วก็มีร้านดอกไม้ อยู่สองที่ แล้วก็มา อ่า สองที่ ที่หนึ่งคือซุนวิก ที่หนึ่งคือเชอราตัน แล้วที่นี้เป็นที่ที่สาม มาเช่าตลาดเขาขายของ ขายมานานแล้ว ประมาณสักสิบหกสิบเจ็ดปีที่มาอยู่ที่นี่ รายได้ก็โอเค แต่ขายแต่ช่วงหน้าร้อนไม่ขายช่วงหน้าหนาว ไม่ไหวหน้าหนาวต้องหนีกลับบ้าน พอมาเจอโควิดนี่ก็แย่หน่อยนึง ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ รายได้ก็เริ่มจะน้อยๆลงหน่อยนึง
อือฮึ
คนก็ไม่ค่อยมีสตางค์
เออ เดี๋ยวพูดถึงค่าเช่าตรงนี้เขาให้เช่าหรือให้ฟรียังไงบอกไปด้วยเดี๋ยว
อ่า เขาให้เช่าเป็นรายปี สำหรับเรา เพราะเราเช่ามานานแล้ว
อือฮึ
ปีหนึ่งตอนนี้ก็ตกประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม
อือฮึ
เพราะว่าสมัยก่อนก็ไม่ถึง เดี๋ยวนี้เขาขึ้นราคาตาม ตาม ตามเป็นปีไป
อือฮึ
แต่ปีที่แล้วเขาก็ไม่เก็บค่าเช่า
อือฮึ
แต่ปีนี้ก็ไม่แน่ใจ
<laughs> ปีนี้โควิดเริ่มนั่นแล้วก็เปิดแล้ว
อ่า โควิดเริ่มเขาอาจจะเก็บ
เออ
ปีนี้เพราะว่าเขาอาจจะช่วยพวก เอ่อ ยูเครน
ใช่
อ่า เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะรบกันนานสักเท่าไหร่
อ่าฮะ
แต่หวังว่าเศรษฐกิจหรือรายได้อาจจะดีขึ้น อ่า เพราะว่า เราก็ไม่ไหว
อืม
แต่อยู่ที่นี่ก็ดีหน่อยนึง ดีกว่าอยู่เมืองไทย รายได้ มาอยู่ที่นี่ก็โอเคกับรายได้ แต่บางอย่างมันก็อาจจะดี บางอย่างก็อาจจะไม่ดีเหมือนเมืองไทย
อืม
อ่า มันมีที่นี่มีทั้งอิสระไม่อิสระเหมือนเมืองไทย แต่ถามว่าอบอุ่นไหม มันก็ไม่ค่อยจะอบอุ่นเท่าไหร่เนาะ
ใช่
ไม่เหมือนอยู่บ้านเรา อ่า อย่างน้อยๆก็ ถ้ามีอะไรเราก็กลับอยู่เมืองไทยเรา
อืม
ดีกว่าจะอยู่ที่นี่ แต่หวังว่าปีนี้อาจจะดีขึ้น ดอกไม้หน่อยนะ
อ่าฮะ
ชื่อสโมมันบุมมา
อือฮึ
อ่า แต่จะมาที่นี่ได้อาราบิก้า
อืม
สองวัน คือวัน วันพุธกับวันเสาร์ ฝากถึงน้องๆที่อยากจะมา แต่ก็ต้องลองคิดดูหน่อยนึง ว่าจะมาเจอคนที่ดีหรือไม่ดี บางคนเขาอาจจะดีต่อหน้าเรา พอลับหลังเขาอาจจะไม่ดี
อืม
แต่อย่าหวังมากอะไรกับฝรั่ง <laughs> มาอยู่ที่นี่ ต้องมาทำมาหากินเอง
ใช่
เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเรา
ใช่
เพียงแต่ว่าเราต้องทำมาหากิน ถ้าเราไม่ทำมาหากินเขาก็ไม่ให้เรา
เออ
มันแต่ละที่แต่ละอยู่ที่นี่มันไม่เหมือนกัน
อืม
ทำไงก็ไม่เหมือน แต่ก่อนจะมานี่ขอคิดดูหน่อยนึงนะ ว่าจะมาดีไม่มาดี เจอหลอกหรือไม่เจอหลอก
ใช่
<laughs> อ่า ตั้งใจคิดดูหน่อยนึง ลองดูนิดนึงว่ามันดีหรือมันไม่ดี
และนี่ก็คือผู้หญิงไทยอีกคนนึงนะคะ ที่มีสามีฝรั่งอยู่ที่ประเทศสวีเดน และก็มีร้านขายดอกไม้เป็นของตัวเองค่ะ เป็นงานอิสระนะคะ คนสวีเดนเขาชอบตกแต่งบ้านด้วยดอกไม้นะคะ และนี่ก็คือดอกไม้ที่เริ่มออกมาวางขายค่ะ ตอนนี้ยังไม่ร้อนมานะคะ ดอกไม้ก็ยังออกมาไม่มาค่ะ แค่บางส่วนนะคะ อาชีพนี้ก็ทำเงินได้พอสมควรและก็สามารถเลี้ยงตัวเองและก็ส่งไปให้ญาติพ่อแม่พี่น้องที่เมืองไทยได้สบายอีกอาชีพหนึ่งค่ะ กับอาชีพของคนไทยในสวีเดนค่ะ อาชีพแม่ค้าขายดอกไม้ค่ะ
ชมสวนดอกไม้ เห็นไหม
อันนี้กำลังจะออกดอกเต็มเลย
จ้ะ
เดี๋ยวคงสวย และรอบๆตลาดนัดนะคะ ก็จะมีพรรคการเมืองมาแจกน้ำชาและกาแฟให้ประชาชนฟรีค่ะ อยากเห็นและอยากรู้อะไรเกี่ยวกับประเทศสวีเดน เขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วแมวจะห้ามาทำเป็นคลิปให้แลค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ